สวัสดีค่ะ เอฟ ซี อากาศหนาวแล้วค่ะ จะสรุปพริกแล้วนี่ พริกแยกเป็นพริกพริกอันนี้ ขี้หนูเขียวยาว อันนี้พริกกะเหรี่ยง เราจะตัดต้นเลยค่ะ นี่พริกกะเหรี่ยง อันนี้ขี้หนู ขี้หนูเขียวเล็กค่ะ วันนี้เจ๊เริ่มเริ่มตัดตัดต้นตัดทิ้งไป มันเยอะค่ะ มีหลายสายพันธุ์พริกเฉพาะพริกก็มีสิบสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเนาะ มีหลายพริกเลย เราก็จะเด็ด อันใหญ่ก็ไว้อันใหญ่ค่ะ อันเล็กไว้อันเล็ก นี่ หนาวแล้วค่ะ เอาไว้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตัดต้นทิ้งเลย ที่รีบตัดก่อนที่อากาศเป็นน้ำแข็งค่ะ ถ้าน้ำเป็นน้ำแข็งก็ ตอนเช้าพริกมันจะแข็งเป็นเหมือนใส่ตู้ห้องฟิตเลยนะคะ มันเลดไว้งั้น แต่พอแดดแก่มันจะใช้ไม่ได้ค่ะ อันนี้เราต้องมาเก็บก่อนนี่ ขี้หนูส่วนเล็กๆค่ะ แล้วเราก็จะทำลายต้นมันเลย ถ้าอย่างนี้เราเอาไว้ได้นาน ใครสนใจก็ทักมาค่ะ ราคาราคาย่อมเยาค่ะ สุดท้ายแล้วเราจะขายถูกหน่อย เอาไว้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เยอะมากเลย ต้องรีบเก็บค่ะ เมื่อวานทั้งวันไม่ได้ทำอะไร ทอดแคบหมูใส่ กรอกแคบหมูใส่ถุง จบเลยวัน แล้วก็ออกไปส่ง ส่งตามเขาสั่งค่ะ ใส่รวมกันไป ตอนเช้าหนาวมาก เราเก็บไว้อย่างนี้เก็บไว้เป็นเดือนได้เลยค่ะ แต่นี่ถ้าเป็น เล็กๆนี่ถ้าเอาไว้ถ้าอากาศไม่เป็นน้ำแข็งมันก็ยังเรายังพอได้อีกนะแต่ขี้เกียจจะเสี่ยง เก็บไว้เป็นบางต้น <laughs> มามาเอา <laughs> โอ้ยหัวใจ อืม เออ นาเนี่ย นานี่โฮจะรู้ล่ะ หมาที่บ้านเห่า เห่าคนข้างทาง ใครสนใจพริกทักมานะคะ มีทุกพริกเลยค่ะ ดูสิคะ ต้นๆเป็นแบบนี้ นี่ถ้าเราไม่เอาออกก็เสียดาย ถ้าเป็นน้ำแข็งเนี่ยดูสิดกมาก ถ้ามันเป็นน้ำแข็งเนี่ยก็จะเสียหาย ชู้เราเก็บไปเสียเลย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาผักออกจากสวนหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ